นี่คือถ่ายอยู่ ใช่ สีแดง ใช่สีแดงสีเขียว standby สีแดงถ่าย เออ อุ้ย ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรอ้าวยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
เราจะอยู่กันดีๆแบบไม่ตีกันบ้างไม่ได้เหรอ
เฮ้ยระวังแก้วตกนะพี่วาง
ทำไมอ่ะมันผิดไปต้องให้ซีรีส์มัน
เสียงมาก
on ไปถึง EP ไหนก่อนแหละวะ
น่าจะประมาณครึ่ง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 
อย่า spoil สิ
เลยครึ่งไปก่อน
เลยครึ่งไปก่อนนะ
เลยครึ่งไปก่อน
ขอตีกันก่อนนะ
ตีก่อน
แต่เดี๋ยวมี
ล้างได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีรักกันดี
ขาดนะครับ ห้ามย้ายจุดเด็ดขาดนะครับ
กูเด็ก
ตลกตลกไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคหมดเวลาซ้อมนะครับณนนท์พร้อมนะครับ
อันเต็มมือขนาดนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ครับไอ้รสอะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์เนี่ยอร่อยมาก
เฮ้ยกิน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  เฮ้ยอย่า
เดี๋ยวมันเพิ่ม
เอาเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก
เดี๋ยวมันพูดไม่ได้นี่ไง
ทำไรเลย